ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแก้วกล้าตะลุยวอร์ลีกวันนี้เป็นวอร์ลีกวันที่ ห้า นะครับ โดยแก้วได้ตีบ้าน สิบเอ็ด ถึงบ้าน สิบห้า ชมกันนะครับ มาชมกันว่าวันนี้จะเป็นวันที่แก้วเก็บสามดาวได้เยอะที่สุดหรือไม่ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ โดยบ้าน สิบเอ็ด นะครับ แก้วใช้สูตรโกเลมแม่มดครับ น่าจะเป็นสูตรที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะครับ ก็จะเป็นแม่มดที่ย้ายเข้าไปนะครับ มาชมกันว่าเราจะเล่นอย่างไรนะครับ โดยบ้านที่เจอเป็นบ้าน สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ก็เป็นบ้าน สิบเอ็ด ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ฉะนั้นครับการเข้านะครับเราจะเข้าไป ก็อาจจะเข้าจากทางด้านล่างเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเจอปราสาทแคนก่อนเลย แต่ปราสาทแคนครับไม่มีฐานแคนแก้วเขินเลยนะครับ แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับ พยายามโจมตีผู้กล้าให้ได้ก่อนนั่นเอง โอเคส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็นี่เลยนะครับ เราใช้โกแข็งลงไปด้านล่างครับ ปล่อยแม่มดลงไปสองตัวนะครับ แล้วก็ด้านซ้าย แล้วปล่อยโกแข็งลงไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วปล่อยแม่มดลงไปอ่าสองตัวเลยนะครับ เราใช้ระเบิดนะครับกำแพงสามจุดนะครับ ซ้ายกลางขวา ปล่อยโกเลมลงไปตรงกลาง โกแข็ง เครื่องยิงเดอะล็อก แล้วก็แม่มดลงไปนะครับ ป้อมอินซีจะทำงานแล้วนั่นเอง แล้วปล่อยคิงควีน วอร์เดนลงไปนะครับ เราใช้น้ำยาโครงกระดูกครับลงไปที่คิงสลาวา ที่ควีนเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป แล้วเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์ต่างของปูเดนได้เลยนะครับ เราใช้ น้ำยาพินไหวนะครับ ลงไปด้านบน ปล่อยน้ำยาโครงกระดูกครับ ลงไปเพิ่มด้านในครับ แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป เราก็สามารถที่จะโจมตีได้แล้วนั่นเอง ตอนนี้ทางของเราจะเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิงเข้าไปด้านในนะครับ ซึ่งเลือดยังเหลือเยอะเต็มเลยเต็มเลยนะครับ แล้วก็ควีนนะครับ แก้วไม่เห็นนะครับว่าควีนอยู่ด้านไหน ควีนของแก้วอยู่ด้านล่างนะครับโจมตีกำแพงอยู่นะครับทำสิ่งที่ที่เธอรักนะครับ โอเคเราปล่อยพ่อมดธนูลงไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป ก็ไม้แรกนะครับ เราน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เราน่าจะเก็บสามดาวได้อย่างชิวๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบ้านสิบเอ็ดที่ไม่ตัน แล้วก็ไม่มีฐานแค้นนั่นเองทำให้เรานะครับสามารถที่จะโจมตีได้ได้ดีเลย โอเค ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ เราเหลือควีนเราเหลือแม่มดประมาณ เจ็ดแปดตัวเลยนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้อย่างชิวเลย เดี๋ยวเราไปชมบ้านสิบสองกันต่อเลย มาชมไม้ที่สองต่อนะครับ ไม้นี้จะเป็นไม้ที่สนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแก้วจะเล่นสูตรอะไรนะครับ แก้วใช้ซุปเปอร์ธนูล่องหน แล้วก็ใช้ทางฝั่งของซุปเปอร์คนเถื่อนนะครับ จะเป็นสูตรที่สนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านที่เจอนะครับเป็นยังไง การเล่นสุดนี้นะครับเราจะใช้ปูเรนครับไปกับทางฝั่งของเรือเหาะรบนั่นเอง เพราะว่าเราจะเข้าด้านซ้ายนะครับจะเห็นว่าบ้านเนี่ยเป็นทรงที่เก่ามากๆเลยครับแก้วเล่นเกม Clash of Clans อ่ามานานมากๆเลยนะครับแล้วก็บ้านทรงนี้เนี่ยอยู่มามานานมากๆเลย ก็แปลกใจนะครับที่เขายังเอามาใช้นะครับถ้าแก้วไม่ได้สามดาวนะครับจะบอกว่าแก้วนี่ไก่มากๆเลย แก้วจะเข้าไปนะครับโดยแก้วจะเข้าไปที่ป้อมอินซีก็จะเข้าด้านซ้ายนะครับซึ่งเราจะต้องใช้บอลลูนเช็คโซนนี้ก่อนครับอาจจะมีลูกโป่งสีดำดักอยู่ได้นะครับฉะนั้นต้องระวังนิดนึง แล้วก็แก้วจะใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนครับสาเหตุที่แก้วใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนครับเพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านเปิดครับถ้านอกสามารถที่จะใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนเนี่ยเก็บกวาดได้ดีเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแก้วตีจะเป็นยังไงจะได้สามดาวหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก็ได้เลยครับเรามีบอลลูนอยู่แปดตัวนะครับเราสามารถที่จะใช้บอลลูนนะครับเช็คกับดักก่อนได้เลยนะครับแก้วปล่อยลงไป หมดเลย ปล่อยปูเดนครับปล่อยเรือรบเข้าไปนะครับแล้วเราจะทำการใช้ skill คัมภีร์ตาปูเดนเลย เราจะทำการล่องหนลงไปนะครับเราใช้ ล่องหนเททหาร บ้าโคนล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเคเราสามารถที่จะโจมตีได้นะครับแล้วล่องหนลงไปเพิ่ม ก็จะโจมตีด้านขวาได้นะครับเราต้องล่องหนลงไปด้านซ้ายหน่อยเนาะเพื่อที่จะเอาป้อม X-Bow ครับเราสามารถที่จะล่องหนลงไปได้เพิ่มนะครับตรงนี้เลย โอเค เราจะได้โซนด้านในนะครับรวมถึงสารวาได้หมดเลยจากนั้นครับเราจะเข้าเราจะเข้าที่ผู้กล้าก่อนเลยนะครับโดยใช้คิงอ่าควีนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับเรามีนักล่าหัวนะครับแค่เอามาสามตัวนะครับเพื่อที่จะจัดการนั่นเองโดยคิงจะลงไปนะครับเราสามารถที่จะใช้เนื้อลักหัวลงไปได้นะครับคิงหนีมาด้านล่างครับฉะนั้นเราต้องเข้าแล้วนะครับโดยคิงควีนจะไปด้านล่างครับฉะนั้นเราจะเข้าด้านบนแล้วปล่อย ซุปเปอร์คนเถื่อนครับลงไปปล่อยเนื้อลักหัวลงไปสองตัวนะครับแล้วก็ เราจะเข้าด้านบนเลยนะครับแบบนี้เลยโอเคเราจะเข้าไปกันครับดูเหมือนว่าซุปเปอร์คนเถื่อนจะโจมตีด้านบนครับและคิงควีนจะไปด้านซ้ายแก้วปล่อยลงไปช่วยนะครับแบบนี้เลย โอเคก็เข้าไปนะครับแก้วว่าเราได้สามดาวแน่เลยนะครับมาชมกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อุ้ยมีระเบิดด้วยนะครับเราจะเข้าไป โอเค เราใช้มาลิกทูดานครับเราปล่อยพ่อมดธนู ใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะโจมตีอาวุธได้หมดเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับจากนั้นเราจะเข้าไปนะครับโดย เราจะไปด้านบน แล้วก็เหลือเป็นคิงกับควีนครับเวลาก็เหลืออยู่นะครับทำให้เราสามารถที่จะโจมตีข้ามกำแพงครับไปโดนเอ็กโบแล้วก็ไปโดนเอ่อป้อมผู้ด้านบนพังลงไปแล้วนั่นเองควีนจะโจมตีเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปที่ป้อมมิกโบนะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับวันนี้ตีสองตานะครับไม่พลาดสามดาวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมบ้านสิบสามกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง มาชมบ้านสิบสามมาต่อนะครับโดยสุทธิชัยนะครับแก้วใช้เป็นเยติแล้วก็ซุปเปอร์ธนูนะครับคราวนี้มากับซุปเปอร์ธนูนะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันครับแก้วเป็นบ้านสิบสามนะครับเจอกับบ้านสิบสี่ฉะนั้นครับเราเจอบ้านสูงกว่าหนึ่งเลเวลนะครับก็ก็จะเข้าไปกันนะครับถามว่าจะเข้าได้ไหนแก้วมองว่าฐานแคนไม่มีนะครับเราเข้าที่ป้อมอินซีก่อนก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็จะเข้าด้านขวานะครับแล้วก็เรามีเครื่องยิงเดอะล็อกเรามีหลายๆอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันซึ่งแน่นอนครับว่าแก้วจะต้องปรับปูเด่นครับเป็นภาคพื้นดินก่อนเลย แล้วก็เราปล่อยเยติครับลงไปเป็นหน้ากระดาน เราใช้ซุปเปอร์ธนูครับลงไปเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็ใช้คิงยิงเดอะล็อก คิงควีน Warden เราปล่อยพินไหวลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่และด้านบนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแบบนี้เลยโอเคเราจะเข้าไปกันนะครับเราใช้ skill คาพิมุตะเลยเราใช้มาลิกทูดาเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็แก้วจะปล่อยเจนครับลงไปด้านขวาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยาผ้าเราจะเก็บไว้ใช้กับเยติที่ออกมาจากทางฝั่งของ เอ่อ เครื่องยิงเดอะล็อกเลยนะครับเราใช้ยาบ้าลงไป ควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีเข้าไปที่บ้านบ้านพังลงไปนะครับควีนจะตายลงไปแล้วนะครับเราต้องใช้น้ำยาแช่ลงไปนะครับแต่แก้วแช่ไม่ทันครับทำให้เจ ตายลงไปนั่นเอง โอเคเราจะเข้าไปต่อนะครับโดยเราเหลือเป็นซุปเปอร์ธนูนะครับที่ไม่ตายลงไปแต่ว่าอาวุธนะครับค่อนข้างหนักเลยนะครับก็จะเป็น ป้อมเครื่องยิงหินนั่นเองมาชมกันว่าแก้วสามารถที่จะเก็บสามดาวได้หรือไม่นะครับซึ่งเยติด้านซ้ายนะครับพยายามที่จะเข้าไปแต่ว่าอาวุธนะครับมันอยู่ด้านในกำแพงแก้วมีแช่หนึ่งขวดครับมาดูกันว่าแก้วจะใช้แช่ได้ได้ดีหรือไม่ โอเคเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี ซึ่งเยติจะเข้าไปด้านบนครับตอนนี้แก้วรุ้นครับว่าเราจะโจมตีเครื่องยิงหินได้หรือไม่ ตอนนี้นะครับซุปเปอร์ธนูอยู่ด้านซ้ายนะครับไปกับเยติเราไปด้วยกันนะครับเยติจะตายลงไปหนึ่งตัว แล้วก็จะปล่อยเยติจิ๋วออกมานะครับซึ่งเราไปด้านบนซุปเปอร์ธนูครับเราจะต้องใช้น้ำยาแช่นะครับแช่ไปให้ได้ได้นั่นเองเราแช่ไปก่อนนะครับตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ได้นะครับเสียดายเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะตีบ้านสิบสี่ได้นะครับก็เกือบที่จะได้สามดาวเลยนะครับแต่ว่ายังลงได้ไม่ดีพอนะครับแก้วลงยาแช่ช้าไปเดี๋ยวเราไปชมบ้านสิบสี่กันนะครับว่าแก้วจะแก้มือได้หรือไม่ เรากลับมาที่แคนแก้วก้าแฟมิลี่กันดีกว่านะครับโดยแก้วจะพาทุกท่านครับมาชมการตีบ้านสิบสี่และสิบห้ากันครับบ้านสิบสี่นะครับแก้วใช้สูตรซุปเปอร์มังกรนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับเป็นสูตร air spam นะครับที่เราจะจะไปเล่นกันนะครับโดยบ้านที่เจอเป็นบ้านสิบสี่เหมือนกันนะครับถือว่าดีเลยแต่เป็นบ้านสิบสี่ที่เกือบตัดแล้วนั่นเองก็เราจะเข้าไปนะครับเราจะเข้าไปยังไง แก้วมองว่าเราจะเข้าด้านซ้ายกันนะครับซึ่งเราจะทำการใช้ King Queen ไปด้านบนครับเพื่อที่จะตัดทางใช้มังกรน้อยตัดทางด้านล่างครับและปล่อยซุปเปอร์มังกรลงไปด้านล่างเข้าไปที่สารวาด้านล่างนั่นเองก็เป็นแผนที่แก้ววางไว้นะครับดูเหมือนว่าจะมีฐานเฝ้าแคนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกันแก้วกดปุ่มโจมตีแล้วนะครับแล้วก็จะใช้ King กับ Queen ลงไปนะครับแก้วปล่อย King ลงไปด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ Queen ลงไปนะครับเราใช้มังกรน้อยนะครับลงไปด้านซ้ายแบบนี้เลยนะครับ King จะมาด้านซ้ายนะครับ Queen จะโจมตีกำแพงเราเข้าเลยนะครับโดยใช้บอลลูนลงไปหมดเลยใช้ซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับใช้ปูเดนลงไปใช้เรือรบเข้าไปนะครับเราปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดครับแล้วก็จะใช้ skill คัมภีร์มตาปูเดนครับเราปล่อยยาบ้าลงไปสองขวดครับเราแช่ไปหนึ่งที เราจะทำการแช่ไปหนึ่งทีครับตรงนี้เลย โอเคเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแต่ว่าเราเข้าไม่โดนบ้านนั่นเองเราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะพังบ้านให้ได้นั่นเองเราใช้แช่ไปนะครับแล้วก็เราใช้เจ๊ลงไปด้านล่างเลยนะครับเรามีแช่อยู่สองขวดนะครับที่ใช้ได้ แก้วจะแช่ไปที่เครื่องกวาดอากาศแล้วก็ป้อมพูเลยนะครับตื่นเต้นนะ เราเหลือโซนด้านบนนะครับที่จะต้องไปกันเรามีแช่อยู่หนึ่งขวดครับคิงอยู่ไหนเอ่ยคิงอยู่ด้านล่างครับจะซัดเข้าไปและคิงก็จะเป็นตัวแทงให้นะครับเรามาดูกันว่าจะจะออกไปจากโซนนี้ได้หรือไม่เจ๊ไปก่อนครับเจ๊สามารถที่จะชิ่งไปได้นะครับเราชิ่งไปเลย แล้วก็จะชิ่งไปนะครับโดนป้อมพูด้วยถือว่าเยี่ยมเลยเจ๊สามารถโจมตีตรงนี้ได้ครับเราเก็บแช่ไว้ก่อนนะแกมองว่าเจ๊เนี่ยเราปล่อยไหลเลยครับก็เทเธอไปครับปล่อยให้เธอไปตามใจเธอต้องการครับแล้วก็ซุปเปอร์มังกรอยู่ด้านขวาครับเราสามารถที่จะใช้คิงมาเลยเทวดาเทวดาได้ครับเพื่อที่จะไปรอเป้าด้านบน แล้วก็ Queen จะโดนยิงมานะครับเราสามารถที่จะใช้แช่แช่ไปได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะแช่ไปที่ เอ็กโบก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับแก้วแช่ไปที่ Queen แบบนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าคุ้มไหมชมคอมเมนต์ได้นะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับซุปเปอร์มังกรไปด้านบนครับแต่ Queen ยังเหลืออยู่นะครับแก้วมองว่าเราน่าจะได้สามดาวนะครับจากการโจมตีโดยใช้สูตร Air Spam นะครับถ้าเราสามารถที่จะวางแผนได้นะครับว่าเราจะเข้ายังไงสูตร Air Spam เป็นสูตรที่วางแผนง่ายไวนะครับเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกบ้านที่จะใช้สูตรนี้และได้สามดาวนะครับยังไงก็ลองฝึกดูได้นะครับแก้วชอบนะมันเป็นสูตรที่เล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ได้สามดาวสูงครับเดี๋ยวเราไปชมบ้านสิบห้ากันนะครับว่าวันนี้แก้วจะเก็บสามดาวได้สี่ตาหรือไม่ มาชมบ้านสิบห้าดีกว่านะครับโดยแก้ววางแผนว่าจะตีให้มันสร้างสรรค์ที่สุดเลยนะครับมาชมกันว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายนะครับแก้วใช้ซุปเปอร์มังกรครับแล้วก็ใช้สายฟ้าหนึ่งขวดครับเอ้ยสายฟ้าหกขวดครับเป็นไหวหนึ่งขวดเพื่อที่จะไปโจมตีอาวุธบางอย่างครับเดี๋ยวมาชมดูกันนะว่าแก้วจะเป็นยังไงครับแล้วก็ แก้วจะใช้เครื่องยิงลูกไฟซุปเปอร์มังกรครับเป็นสูตรที่สเปซสปะมั่วมากๆเลยนะครับเรามีกอบบินรับลวงอีกยี่สิบตัวนะครับที่แก้วจะใช้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วจะทำตามแผนได้หรือไม่นะครับแก้วจะสรุปง่ายๆนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไงแก้วจะเข้าด้านล่างครับด้วยเครื่องยิงลูกไฟโจมตีโซนนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็แก้วจะใช้คิงควีนไปโจมตีป้อมพูนครับแล้วก็ตรงนี้แก้วจะใช้ก๊อปปี้รับลวงเข้าไปนะครับแก้วสามารถที่จะเข้าไปที่รูแหว่งได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแก้วจะใช้สายฟ้าครับลงไปพังน้ำยาล่องหน แล้วก็ เสามรณะแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับเป็นทางฝั่งของเครื่องกวาดอากาศนั่นเอง แล้วก็จะใช้ซุปเปอร์มังกรครับเข้าไป แก้ววางแผนไว้แล้วนะครับว่าน่าจะได้สามดาวนะครับมาชมกันว่าจะทำตามแผนได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ฮ่า จะเป็นยังไงเนี่ยลุ้นนะเนี่ยโอเคโจมตี ก็ได้เลยครับเราต้องใช้เครื่องยิงลูกไฟก่อนครับแล้วก็ปรับปูเดินเป็นภาคอากาศก่อนเลยครับเช็คให้ชัวร์ก่อนครับว่าเราปรับทุกอย่างครบแล้ว เราใช้บอลลูนลงไปนะครับที่ป้อมปืนใหญ่นะครับเป็นการตัดทาง แล้วก็ที่ป้อมธนูครับสองตัว โอเคป้อมปืนใหญ่พังลงไปนะครับเราสามารถที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปได้แบบนี้เลย แล้วก็ด้านขวานะครับเราใช้มังกรน้อยตัดทาง เราปล่อยคิงควีนลงไปนะครับเรามาด้านบน เราจะทำการใช้แผ่นดินไหวสายฟ้าลงไปนะครับแก้วจะปล่อยแผ่นดินไหวสายฟ้าลงไปนะครับให้โดนควีนด้วย ก็แบบนี้เลย โอเคนี่คือแผนของเรานะครับที่จะเข้าไปกันโอเคคิงเข้าไปด้านในนะครับเราไม่ได้เอาระเบิดมาเนาะถ้ามีระเบิดสักหนึ่งตัวครับน่าจะดีไม่น้อยเลยแก้วลืมปล่อยโกแข็งครับแก้วปล่อยโกแข็งลงไปด้านขวาเลยแล้วก็คิงลูกไฟนะครับสามารถที่จะโจมตีโซนด้านในได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย ควีนเข้าไปด้านในนะครับทำให้โดนโจมตีมานะครับคิงใช้มาลิโทดาเลยเราจะเข้าไปกันครับโดยเราใช้ก๊อบบินรับลวงครับลงไป อู้ตรงนี้มีกับดักด้วยครับเราสามารถที่จะใช้ลงไปหนึ่ง สอง สามตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็เราจะเข้าไปเพิ่มที่บ้านเลยครับโดยแก้วจะเข้าไปครับโดยแก้วปล่อยลงไป แบบนี้เลยครับเหลือไว้แปดตัวเผื่อกันพลาดครับโอเคบ้านพังลงไปนะครับเราสามารถที่จะเข้าได้นะครับเราใช้ อ่ามังกรตรงนี้เลยนะครับแก้วเปลี่ยนแผนแล้วนะครับว่าจะเข้าด้านล่าง เพราะว่าเดี๋ยวซุปเปอร์มังกรมันจะออกมาจากที่ลูกไฟนั่นเอง แล้วเข้าไปนะครับเราใช้บอลลูน แล้วก็ซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับปล่อยปูเดนลงไป ก็ปิดรับลวงสามารถที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเราใช้ ลงไปด้านบน ด้านขวา ด้านล่างแบบนี้เลย โอเคเราใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับแล้วก็เราจะใช้ยาบ้าลงไปนะครับเมื่อซุปเปอร์มังกรครับไปด้านขวา เราแช่ไปที่เสาละวา โอเคเรามีเจนะครับที่ใช้ได้ เจ๊แก้วมองว่าเราเก็บไว้ก่อนครับเราเก็บไว้ก่อน เราจะใช้ยาบ้าไปด้านบนครับแล้วก็จะใช้ยาแช่ไปที่เสาละวาเลยนะครับเพื่อที่จะให้ซุปเปอร์มังกร โจมตีเสาละวาให้ได้ครับเราล่องหนลงไป โอเคตายลงไปแล้วนะครับแล้วก็จะใช้เจ๊ลงไปด้านบน เราเหลือโซนด้านบนครับแต่ซุปเปอร์มังกรไม่ไหวนะครับแก้ววางแผนแล้วนะครับมันดีนะแต่มันดีไม่พอนะครับเพราะว่าแก้วควบคุมมังกรไม่ได้ไม่ดีนะครับการเล่นตอนต้นเนี่ยแก้วทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการพังบ้านใช้สายฟ้านะครับแล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับดีหมดเลยนะครับแต่ว่ามาตายตอนท้ายนะครับตอนที่เราใช้ทางฝั่งของ อ่าซุปเปอร์มังกรครับทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวบ้านสิบห้าได้อีกแล้วนะครับบ้านสิบห้าเป็นอ่าเป็นบ้านที่หินเลยนะครับแก้วมักจะทำสามดาวยังไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องฝึกต่อไปขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมแก้วถึงแม้ว่าแก้วจะตีไม่ได้สามดาวตลอดทุกตานะครับก็ก็ขอบคุณจริงๆวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ